สวัสดีค่ะ พบกับส้มอีกแล้วนะคะ จากเต็นท์รถ NL Auto Car ค่ะ วันนี้ส้มมีรถเข้าใหม่ค่ะ มานำเสนอหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้เป็น MITSUBISHI ATTARGE ค่ะ ตัว หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยสำหรับตัวนี้นะคะ ก็รูปแบบเขาค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดูโดดเด่นขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นตัวสีออกสีขาวประมาณนี้นะคะ สีเขาค่อนข้างที่จะมีลักษณะพิเศษเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้รถที่เครื่องไม่ใหญ่มากนะคะ ประหยัดน้ำมันเนาะแล้วก็รูปทรงแบบว่าน่ารักน่ารักนะคะ ก็ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในรถกันเลยว่าเขามีฟังก์ชันโดดเด่นอะไรเพิ่มขึ้นมาให้เรานะคะ ไปกันเลย เข้ามาแล้วนะคะกับตัวภายในของ Mitsubishi คันนี้ค่ะสำหรับตัว Attrage ตัวนี้นะคะ ก็ภายในเป็นโทนดำค่ะ แล้วก็เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็ตัวนี้คอนโซลเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้มีลักษณะพิเศษของเขาเนาะตัวนี้จะเป็นรุ่นย่อยตัว GLX นะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มขึ้นมาให้ใหม่ แล้วก็จะมีเป็นจอค่ะ จอแบบทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้นะคะก็มีระบบ Airbag นะคะ เอ บี เอส นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แล้วก็แอร์เป็นแอร์แบบปรับมือนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะได้ตัวนี้นะคะ เข้าไปครอบครองหรือว่าอยากจะ walk in เข้ามาดูรถนะคะ สามารถเข้ามาได้เลย เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตอบโจทย์อย่างที่ส้มบอกแน่นอนสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการความประหยัดรถคันไม่ใหญ่มาก ราคาไม่แรง รถปีใหม่ทรงสวยนะคะ ตัวนี้นะคะก็ถือว่าตอบโจทย์ผู้หญิงหลายๆ คน หรือว่าจะเป็นคุณผู้ชายก็ได้นะคะ ที่ไม่ต้องการรถที่มันแบบว่าเครื่องใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ก็ดีมากในระดับหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันดีกว่าว่าห้องเครื่องเขาหน้าตาประมาณไหนไปกันเลย มาแล้วนะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้ MITSUBISHI ATTARGE ตัวนี้ค่ะ ก็เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะสำหรับรถ Eco Car คันเล็กๆ คันนี้นะคะ ก็โดนใจหลายๆ คนแน่นอน คันนี้เครื่องใหม่ไม่น้อยนะคะน็อตยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ไม่มีการแงะการกัดการก่อนอะไรทั้งนั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะ walk in เข้ามาดูรถนะคะ หรือว่าจะลองยื่นไฟแนนซ์ตามที่ส้มบอกไปนะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับมากหลายสิบสถาบันการเงินเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ในส่วนที่จะแบบว่า เอ้ย น้องพี่จะต้องมารับรถเองไหมนู่นนี่นั่น เรามีบริการทั้งรถสไลด์นะคะ หรือว่าหน่วย support นะคะ สามารถไปส่งรถให้ลูกค้า ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลย ไม่มีการคิดเงินแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็รีบๆเข้ามาเลยนะคะสำหรับวันนี้ส้มต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเอารถเจ๋งๆมาให้ฟัง แล้วก็มาให้ชื่นชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ